อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน
จริงเหรอวะ
ตอนหนีฝนมาเจอผี
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยงานก็หนักยังมาเจอฝนที่หนักกว่าอีกโอ้ยโถ เอ้าโชคดีมีเพื่อนหลบฝน สาวซะด้วย
เอ้า
ฮะเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บเอง
เอ๊ะ ผีหนีฝนมาเจอผีใครจะอยู่ก็อยู่แต่ไก่ปูเปียกฝนช่าง
แย่จริงๆเลยนะคะเนี่ยหน้าฝนเนี่ย
ครับมันรู้ว่าเราไปไหนไม่ได้
ขอโทษจริงค่ะพี่มันหลุดอีกแล้ว เอ้าสลบไปซะแล้ว โหลมีคนเป็นลมที่ป้ายรถเมล์ค่ะ
ไหนคนเป็นลมครับ
ทางนี้ค่ะพี่
อ้าพี่
โอ๊ยอะไรเนี่ยสลบไปคนละมันหลบฝนแค่เนี้ยวุ่นวายจังเว้ย
ตอนตกลงฝนจะตกลงตอนไหน
โอ้ยงง
ช่วงนี้โดน complain เยอะเลยว่าฝนตกมั่วซั่วใครมีไอเดียดีๆไหมขอหน่อย
งั้นตกตอนเช้าดีป่ะคนยังไม่ออกจากบ้าน
ไม่เอา
ไม่ได้สมัยนี้ตี 5ก็ออกแล้วหัวหน้าไม่รับลางานนี่
แล้วพวกขี้ลาไม่ยิ่งได้จังหวะเหรอ
งั้นตกเที่ยงใช่ก็ดี
บ้าเหรอเที่ยงเขากินข้าวกันไรเดอร์ก็เปียกป้าร้านข้าวก็บ่นอีก
โอเคงั้นตกกลางคืนใช่
เอ้าแล้วคนทำงานกะดึกอะร้านเหล้าร้านหมูกระทะโจรมุมตึกอะ
ไม่ได้แล้ว
อ่ะงั้นวันหยุด
โอ้ยไม่เอาไม่ดีหรอก
เคยโดนด่าแล้วสมาคมพ่อบ้านกับร้านล้างรถรวมตัวกันแบนเลย
โหยใช้หมองเลยดิวะถ้าเราแบ่งตก5นาทีหยุด10นาทีทั้งวันและทำอย่างนี้ทุกวันมันก็ได้แล้วปะวะทีงดเหล้า6เดือนยังบอกว่ากินวันเว้นวันได้ เป็นไง โอเคตามนี้แหละตกอย่างเท่าเทียม
เทพสมชื่อจริงๆ
ไปหมูทะร้านเดิม โอ้ยตกไม่ดูเลย
ตกเลยวะ
ตก ตอนผมมาแล้วครับบอส
เฮ้ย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 เวนเอ้ยน้ำรั่ว ผีเกินเปียกหมดเลย ชิบหายเมื่อวานฝนตกลืมเก็บผ้าแล้วใส่อะไรวะเนี่ยใส่แล้วใส่แล้ว วันลาก็หมด work from home ก็ยกเลิกไปแล้วแถมช่วงนี้หัวหน้าก็จ้องจะเล่นอยู่อีก โทษทีนะครับขอยืมหน่อยนะ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยลืมไปข้างห้องเป็นผู้หญิงแล้วมีคนมา
ชุดหนูหายสงสัยพวกโรคจิตมาขโมยไปแน่เลย
เดี๋ยวที่รัก
ชุดหนูหาย
ไอ้วะอย่าให้จับได้นะมึง
เอาแค่แห้งๆใส่ได้ก็พอแล้วมั้ง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยครับชุดเองครับ ผมมาแล้วครับทุกคนฝนแค่ไหนก็เอาผมไม่อยู่หรอก เฮ้ยจะหยุดทำไมไม่บอก
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน